ถ้ารู้ว่ามีแฟนแล้วงี่เง่าแบบนี้นะ ไม่ยุให้มันมีหรอก
แต่มันมีวิธีแก้นะรู้ปะ
คือมาลาเนี่ย ช่วงนี้มันเป็นบ้าเป็นบออะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันมีปัญหากับแฟนมันใช่ป่ะ แต่บางคนหงิดกับเราเฉยเลยอ่ะ กลายเป็นว่าตอนนี้เราทำอะไรนะ ก็ผิดไปหมดเลยอ่ะ
อืม มันก็พูดยากนะ น่าจะเป็นปัญหาที่เพื่อนสนิทมีแฟนไปก่อนเราอะ
ถ้ารู้ว่ามีแฟนแล้วงี่เง่าแบบนี้นะ ไม่ยุให้มันมีหรอก
แต่มันมีวิธีแก้นะรู้ปะ
ยังไงอะ
เราก็แค่มีแฟนของเรา เพื่อนมีแฟนของเพื่อน ไม่มีใครต้องเหงา วินวินกันทั้งคู่
ทำอย่างกับแฟนมันหาง่ายนะวี ดูมาลาดิ มันยังต้องไปมูตั้งหลายที่เลย
แต่จริงๆแล้วสำหรับปกป้องอ่ะอาจจะไม่ต้องมูที่ไหนก็ได้นะ แค่ลองเปิดใจมองไปรอบๆก็อาจจะเจอนะ อีกอย่างอะถ้าเกิดมาลาเขาไม่ว่างอะแล้วปกป้องอยากจะไปไหนไม่ว่าจะเป็นกินข้าวดูหนังฟังเพลงไหว้พระตีแบด เชื่อเราได้นะอย่างน้อยอะเสียเพื่อนคนนึงไปแต่เพื่อนคนนี้รออยู่นะ
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น